สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็รีวิวคันเบ็ดนะครับเป็น คันเบ็ดชิงหลิวนะครับระยะ 36 นะครับจะเป็น ยี่ห้อของมังกรแดงนะครับ ตัวนี้ซื้อมานะครับในราคา 490 บาทนะครับ ซึ่งเขาก็จะแถมตัวที่เป็น ซองใส่คันเบ็ดซึ่งเป็นผ้ามาให้นะครับแล้วก็มี ปลายอะไหล่นะครับ มาให้แถมให้1อันนะครับ ซึ่งคันเบ็ดรุ่นนี้เนี่ยนะครับตัวปลายคันเบ็ดนะครับทั้งตัวที่ติดมากับตัวคันกับตัวปลายอะไหล่เนี่ย ของเขาเนี่ยจะเป็นเรซินนะครับไม่ได้เป็น ตัวที่เป็นหัวแบริ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นปลายอะไหล่ที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคันกันครับ จากด้ามครับจากด้ามเขาก็ ด้ามเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถจะถอดได้นะครับเนี่ย แล้วก็ ที่ ตัวจุดที่ด้ามของเขาก็จะมีตัวที่เป็นห่วงนะครับให้เราสำหรับไว้ใส่สาย safe นะครับ ห่วงตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ก็จะเป็น blank นะครับที่อยู่ด้านใน ตัวนี้ก็จากที่ดูนะครับ blank ก็มีความหนานะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักของตัวคันเบ็ดเองเนี่ยนะครับจะอยู่ที่103กรัม นะครับตัวนี้ ระยะ 3.6 เมตรนะครับ แล้วก็ที่ตัวคันเขาเองเนี่ยนะครับจะสกรีนตัวรูปมังกรนะครับจะเป็นสีแดง นะครับแล้วก็ จะแถมแหวนกันลื่นมาให้นะครับตัวนี้ จากที่เคยลองเอาไปลองเล่นนะครับลองใช้ดูก็ใช้งานได้ดีครับมีความแข็งแรง สำหรับพวกสายน็อกปลาไวนะครับก็ใช้ได้เลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวทแข็งนะครับระดับ 7H สำหรับสายน็อกปลาไวก็น่าสนใจครับ ส่วนทางด้านปลายนะครับก็ นะครับจะแถมจุกปิดอลูมิเนียมมาให้ นะครับ งานทำออกมาดีครับสวยงาม ลองเอาไปลองเล่นหลายครั้งแล้วครับสีเสยก็ยังสวยสดนะครับไม่มีลอกไม่มีอะไร นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรซินนะครับ ไม่ได้เป็นหัวแบริ่ง นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ชี้เป้าไว้ให้นะครับ ด้านล่างของใต้คลิปวิดีโอนะครับก็สามารถจะคลิกเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปเช็คราคาณปัจจุบัน ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปครับจะมีคลิปสั้นๆนะครับเอาไปลองตกที่บ่อปลานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ นะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ